ใครอยากมาปลูกผักปีใหม่นะคะ อยากมาปลูกผักกินปีใหม่ต้องรีบแล้วนะคะนุ้ยจะมีตารางแบบนี้ ซึ่งทุกคนไปโหลดเอาในกลุ่มสอนปลูกผักสร้างรายได้นะคะรายนี้จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนเก็บผักปีใหม่ โอเคไหมคะ ตารางนะคะเราจะพูดถึงผักสลัดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าขึ้นช่ายเนี่ยมันเป็น option เสริมเนาะเรามีเวลา สี่สิบห้า วันในการปลูกผักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายเนี่ยเรามีเวลาเรามีเวลาสองเดือน เพราะฉะนั้นน่ะสองเดือนเรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะเพาะประมาณช่วงนี้อ่ะมันจะออกปีใหม่ นุ้ยจะมีวันปักวันเตรียมน้ำลอยน้ำปุ๋ย วันเตรียมน้ำย้ายต้นกล้า วันเตรียมน้ำลงกล่อง วันเตรียมน้ำเติมปุ๋ย วันเก็บนะคะ คือนุ้ยจะระบุให้อยู่แล้วเนาะเราอยากเก็บผักวันไหน สมมุติว่าวันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดวันอะไรคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ สมมุติว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี่คือวันที่สี่สิบห้า วันที่สี่สิบห้าเนี่ยจบเราอยากให้มันจบในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเราจะต้องเขียนด้านบนว่าอาทิตย์มันจะได้ง่ายนะคะสี่สิบห้าวันนะอยู่ช่องนี้นะคะ ด้านบนเขียนขึ้นไปเลยว่า อาทิตย์นะคะ แล้วไล่เลยค่ะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เราเขียนไล่ด้านบนเองเลยนะคะ เราก็เขียนตรงนี้ไว้ก็ได้สามสิบเอ็ดธันวาทีนี้นะคะ เราก็เขียนย้อนมาเลยสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด ไล่มาค่ะ ทีนี้เราจะรู้เลยว่าเราจะต้องปักเมล็ดวันไหนนะคะ นับหนึ่งก็คือปักลงฟองน้ำ ทีนี้เราต้องนับย้อนไปอีกสองวัน ก็คือบ่มในตู้เย็นหนึ่งคืน วางข้างนอกอีกหนึ่งคืน รอบนี้ที่นุ้ยไม่บ่มวันพุธ เพราะว่านุ้ยจะบ่มหนึ่งคืนแล้วนะ นุ้ยจะบ่มเมล็ดหนึ่งคืนแล้วนะคะ ใครอยากมีผักกินปีใหม่นะคะ ไปโหลดเอาอันนี้ได้เลย แล้วก็เขียนไปเลยนะ สี่สิบห้า วันเราอยากให้ลงวันที่เท่าไหร่ อ่าโอเคนะคะ เก็ตแล้วใช่ไหมคะทุกคน ลองไปเขียนดู เราอยากเก็บผักคริสต์มาส เราอยากเก็บผักวันที่สามสิบ เราอยากเก็บผักสามสิบเอ็ด เรารู้แล้วนะคะ อันนี้นุ้ยมารีบมาพูดเพราะว่าเรายังมีเวลาวางแผนอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ไม่ถึงสามอาทิตย์ด้วยซ้ำ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นที่เราจะมีผักกินปีใหม่ ใครอยากปลูกผักนะคะ ใครอยากปลูกผักกินปีใหม่หรือกินคริสต์มาสหรืออยากเก็บผักวันไหน เราลงล็อกได้เลย หรือว่าเราอาจจะแบบว่ากินไม่เหมือนเพื่อนน่ะ ไม่อยากกินปีใหม่อ่ะ อยากกินวันที่ห้าอย่างเงี้ย ห้ามกราอย่างเงี้ย เราลงได้นะ เราลงล็อกได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีลูกค้า เราลองทำกระเช้าผัก ไปไหว้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทุกคน ร้อยละเก้าสิบเก้าทานผักอยู่แล้ว ก็ใครอยากปลูกผักนะคะ ลองเขียนตารางนี้ดูนะ เขียนตารางเลย ไม่เข้าใจตรงไหนให้ทักมาถามเลยได้เลย แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ใจเรา เรา เราปาร์ตี้กับเพื่อนวันไหน เรานัดเพื่อนวันไหน ลงล็อกเลยค่ะ